วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดู สนีคพีค ใหม่ในแมป Omini X จะมีอะไรบ้างไปดูกัน
เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อยสิพาเล่นเล่นไป แต่พอจะค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบนเทนอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไปไล่ขึ้นชื่อ เวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบนเทนดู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  เวลาเวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบนเทน
โอเคนะผมก็นะครับผมแล้วก็มาดู Sneak Peek กันใน Discord ตัวเกมหลักกันเลยนะผมเป็น Discord ของตัวเกมตัว แมพ Omini X เลยนะนะครับผมนี่นะครับแอดมินหรือว่าผู้สร้างเกมนะผมเขาก็ได้ทิ้ง Sneak Peek มา อย่างหนึ่งนะฮะเออครึ่งใหม่เลยนะเป็น Sneak Peek ใหม่เลยนะผมหลังจากที่ไม่ได้ลงมาเป็นเดือนเลยป่ะเนี่ย โอ้โห นะผมเป็นเดือนเลยนะฮะเออนะครับหลังจากที่ไม่ได้มี Sneak Peek มาเดือนเป็นเดือนแบบโหนานมากเลยนะผมรอมาหลายชาติเลยสุดท้ายแล้วก็มี Sneak Peek มานะผมแล้วก็มาดู Sneak Peek กันเลยนะครับภาพแรกเนี่ยก็จะเป็นนะครับ Ghost Freak Remodel เฮ้อเฮ้ยสวยนะเนี่ยถ้าออกมาสภาพนี้นะครับผมก็เท่เลยนะครับผมเท่เลยอันนี้นะ อ่ามารูปนี้นะผมผมไม่รู้ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะพลิ้วไหวได้หรือเปล่านะแต่ว่าตัวแขนตัวตัวหัวนะผมส่วนลำตัวนี่ก็คือเท่ใช้ได้เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับผม แล้วก็ดูดูดูจากรูปโมเดลแล้วคือมันเนียนมากเลยนะเออเนี่ยมันไม่มีข้อต่อแบบ ให้เห็นเลยนะผมเออแบบเป็นเหมือนปั้นทั้งตัวอะไรเงี้ยมันก็ดูสวยนะผมสำหรับแบบนี้นะ เออดูดีขึ้นเยอะนะผมสำหรับโมเดล Ghost Freak นะครับไปแล้วไปดูรูปต่อไป ไอ้รูปต่อไปนี่จะเป็นไอ้ตัวร้ายเนี่ยชื่ออะไรสักอย่างนะผมเออผมอ่านผมอ่านไม่ค่อยออกซิกนายอ่ะซิกซิกซิกนิกซิกนิกอ่ะตัว Z นะครับผมซิก้าซิเกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่จะเป็นร่าง ultimate ของ Ghost Freak หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับหรือมันจะมาเป็น อะไร ผมว่าน่าจะเป็นร่าง ultimate แหละ เพราะว่าถ้ามี Ghost แบบ Ghost Freak แบบมาอย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็แบบ ultimate Ghost Freak ก็อาจจะตามมานะครับเออน่าจะใช่นะมันเท่อยู่นะแต่จริงๆพอมองด้านข้างมันมองไม่ค่อยชัดครับผมอยากเห็นแบบตรงๆมากกว่าอันนี้น่าจะเป็นแขนเนี่ยตรงนี้นะผมส่วนเป็นแขนตรงนี้แต่ลวดแบบสุดทรงองค์เอวโมเดลนี่ใช่เลยนะผม อ่าแล้วก็หัวที่กลับด้านนะครับผม เอออย่างเท่นะตัวนี้นะแบบมันออกแบบเท่แบบไปหลอนๆหน่อยนะฮะ สำหรับนี้ผมว่าเพื่อนๆคิดว่าไงนะครับสำหรับตัวนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็น Ultimate Ghost Freak หรือว่าเป็นร่างหรือมีหรือมันมีสองร่างหรือจะเป็นเอเลี่ยนแบบแยกกับ Ghost Freak ไปเลยนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นร่าง Ultimate นะครับเราก็ไปดูรูปสุดท้ายกัน รูปสุดท้ายนี่จะเป็น Ultimate Arctic Guana นะครับผมน่าจะใช่ไหมเพื่อนๆเอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าพูดถ้าผมผิดข้อมูลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆเออน่าจะเป็น Ultimate Arctic ตรง Arctic Guana แหละนะครับผมที่ที่ผมเข้าใจนะที่ผมจำไม่ผิดนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เออแต่ดูโมเดลแล้วเท่นะครับผมไอ้ส่วนตรงแขนนี่เหมือนอามาดิโลเลยนะไอ้ตัวเหลืองๆนะผมเออเนี่ยมีขีดๆแล้วก็ป้องๆแขนเป็นป้องๆนะครับ โอ้คิดว่าจะโกงไหมเนี่ยเอออาจจะคล้ายๆ skill ของ Heat Blast แต่เป็นน้ำแข็งแทนนะฮะ อะไรเงี้ยนะฮะแบบสร้างภูเขาน้ำแข็งปั๊มแบบเป็นแบบ น้ำแข็งอะเออเกี่ยวกับน้ำแข็งสักอย่างแต่ผมว่า skill มันน่าจะอลังการแน่ๆเลยแหละนะครับนี่มีท่อมีอะไรด้วยนะกระดอง นะสรุปอาร์กติกโกน่าเป็นเต่าเหรอหรือเป็นตัวอะไรนะครับ เป็นอีโกน่าน้ำแข็งนั่นแหละแต่แบบทำไมอันนี้ใช่อาร์กติกโกน่าไหมเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ดูถ้าถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะแต่ผมว่าน่าจะเป็น Ultimate อาร์กติกโกน่านะครับผม เออพอมี sneak peek มาทีพูดเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆเออพอดีผมแบบว่า รอ sneak peek เกมนี้มาสาม สามล้านปีนะครับโอ้โห จะนานอะไรขนาดนั้นนะเออว่านานจริงแหละเพื่อนมันเดือนกว่าแล้วไม่ได้ sneak peek อ่ะเออเนี่ย ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะผมจะมาเดือนนี้วันที่สามอ่ะ เดือนกับอีกสองวันนะครับผม ก็คิดดูแล้วกันนะฮะ เออนะแต่ก็สุดยอดเลยกดไฟให้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็รอดูกันไปนะผมว่าร่างเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะเข้ามาตอนไหนหรืออาจจะเข้ามาแอบเข้ามาหรือเปล่านะครับก็ลองไปดูกันได้ในเกมนะเดี๋ยวเราก็ไปดูโมเดลกันในเกมอีกสักเล็กน้อยนะผมสำหรับ Ghost Freak แล้วก็ Arctic Iguana สักเล็กน้อยนะจ๊ะไปแล้วไปดูในเกมกันโอเคนะผมก็มาดูโมเดลนะผมกันใน แมป Omini X กันเลยนะผมโมเดลเก่านะมาย้อนวันๆกันหน่อยนะผมหลังจากที่ดูโมเดล Sneak Peek ใน Discord ไปแล้วนะผมของตัวเกมนะก็มี Sneak Peek มานะฮะอยู่สองตัวนะคือ Ultimate Arctic Iguana กับ Ghost Freak Remodel แล้วก็น่าจะเป็น Ultimate Ghost Freak นะเขาน่าจะเอาไอ้ตัวนั้นมาเป็นร่าง Ultimate หรือไม่ก็เป็นแยกเป็น Ghost Freak สองร่างนะผมอันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆใครแน่ใจก็ใครใครแบบว่าใครแบบคาดเดาไปทางไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาไว้ได้นะครับผม มาเราก็มาดูซิ นะครับ อ่า Ghost Freak ในแมปนี้เนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับก็แปลงร่างไปกันเลยนี่นะผมถ้าเพื่อนๆยังถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ Ghost Freak ในแมปนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> สภาพ <laughs> นะครับก็เออก็ว่าไม่ได้เขายังไม่ได้ remodel นะและแถมแมปนี้ก็ยังเป็น beta อีกนะครับเออยังเขียนว่าเป็น beta อยู่เลยนะฮะ ก็ยาวๆกันไปนะผมติดตามกันไปไม่มีวันเลิกเล่นแน่นอนนะผมอ่าเพราะว่าผมก็ นะอยู่อยู่กับเกมนี้มานานนะครับผมจะเลิกเล่นไปก็คงจะเสียดายแย่นะฮะเออนะครับและอีกอย่างหนึ่งมี sneak peek มาอย่างนี้โอ้โหผมก็ตื่นเต้นเลยแต่ไม่รู้อัปเดตเมื่อไหร่นะเราก็รอกันยาวๆไปแล้วกันนะครับ เผลอๆผมอาจจะไปเล่นเกมใหม่ของของตัวแบบว่าสตูดิโอนี้ด้วยนะเออเขาเป็นสตูดิโอใหญ่ก็ต้องมีหลายเกมหน่อยนะผม เออนะ Ghost Freak ก็ประมาณนี้เลยนะผมเป็นตัวเหลี่ยมๆเออแล้วข้างล่างก็จะเป็นเออ เป็นหางแบบคือเขาก็พยายามทำให้มันดูโค้งดูอะไรแบบเออเหมือนวิญญาณแหละแต่แบบนะที่อย่างเดียวของแบบนี้ที่แบบว่าไม่ได้แบบเป็นเหลี่ยมๆหรือว่าผิดแปลกก็คือหัวนะผมหัวนี่ทรงมันจะแบบสวยมากเลยนะเหมือนเขาปั้นแค่หัวนะครับแล้วก็มาต่อ เอาตัว <laughs> ตัว Roblox มาต่อมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะสภาพนะครับ เออก็ประมาณนี้แล้วลองกด Ultimate ไม่มีนะไม่หลุดนะ เออเราลองไปดู Arctic Iguana กันบ้างนะผมโมเดล Arctic Iguana โอ้คิดถึงมากเลยนะไม่ได้เจอกันนานเลยนะอาร์กติกกุนงกุน่าเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะผมหรือใครใช้เนี่ยต้องต้องสุ่มเออแปลงแล้วเป็นอาร์กติกเออไม่รู้เสียงเป็นยังไงนะ นี่โมเดลเดิมก็จะประมาณนี้เลยนะเป็นเหมือนฉลาม หน้าเหมือนฉลาม แต่จริงมันก็เป็นกิ้งก่าน้ำแข็งนั่นแหละนะครับผมเออนะครับตัวก็จะเป็นโค้งๆคือแบบเหมือนเป็นเป็นตัวปั้นนะเออแต่ตรงขานี่ก็อาจจะใช้โมเดลแบบตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็รูปทรงก็ถือว่ามันไม่ได้แบบเป็นเหมือนตัว Roblox แบบยืนสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยเหมือนใส่ชุดอะเออแต่มันเป็นตัวจริงๆนะครับผมเนี่ย มันเป็นตัวแล้วมีสี่ขาเงี้ยผมก็ถือว่าชอบในระดับหนึ่งนะสำหรับอาร์กติกกัวน่านะครับ สั่นเป็นเครื่องดีเซลเลยเพื่อนลองกด ultimate สิ เผื่อจะมีอ๋อไม่หลุดนะโอเคนะเผื่อหลุดไงเผื่อเขาทำหลุดนะผมอาจจะได้เห็นนะ เออก็ประมาณนี้นะผมนี่ร่างโมเดลอาร์กติกกัวน่าใน ในแบบ Omini X อ่าไม่รู้จะ remodel หรือเปล่าหรือแค่ทำร่าง ultimate มานี่ผมก็ไม่เข้าใจนะผม มันน่าจะต้อง remodel มาด้วยแหละหรือไม่ re แล้วก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็รอกันไปอีกสามล้านปี <laughs> สามล้านปีจริงๆใน Cannonball ผมเดี๋ยวผมดู Cannonball หน่อยดิ เห็นเพื่อนๆบอกมันหายไปจากนาฬิกา เออนะครับผม เออมันหายไปจากนาฬิกาจริงว่ะ เออว่ะมันหายไปจริงๆเนี่ย เออน่าจะน่าจะบั๊กแหละครับเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจหรอกนะครับ Cannonball มันหายไปเนี่ย ผมก็หายนะ เอาเป็นว่ามัน นั่นแหละครับ beta เกมมันยังไม่เสร็จนะผมมันยังไม่สมบูรณ์นะฮะต้องปรับแก้อีกเยอะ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 มากเลยมหาศาลเลยนะผม ก็รอกันต่อไปนะผมตัวเกมตัว dev เขาจะบอกว่าเขาออกมาบอกว่าเขาจะไม่อัปเดตเกมแบบถี่ๆแล้วนะครับผมเขาจะอัปเดตทีเดียวแบบตุ้มระเบิดเข้ามาเลยทีเดียวนะผม เออนะ ก็แบบก็อัดคลิปเดียวก็จบแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรต่อแต่จริงๆก็มีแหละนะผม เออเดี๋ยวว่าเพื่อนๆอยากได้คอนเทนต์อะไรประมาณไหนก็ลองขอกันมาได้นะผมคอนเทนต์ไหนที่มีคนคนคนกดกดไลค์เยอะนะผมก็อาจจะทำคอนเทนต์นั้นนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันมาไว้ได้ นะครับถ้ายังไม่ลืมกันนะครับผมเออเรามารอชมกันได้นะจ้าคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้าไปแล้ว